สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนหั่นแตงกวาญี่ปุ่นทำไส้ซูชินะคะ ซูชิเป็นอาหารเย็นนะคะ หมายถึงอาหารที่ไม่ได้ปรุงให้ร้อนให้สุก เพราะฉะนั้นคนทำต้องล้างมือให้สะอาด ถ้ามือเป็นแผลหรือว่า ถ้ามือเป็นแผลต้องใส่ถุงมือนะคะ แล้วก็ห้ามใส่แหวน ห้ามใส่กำไลข้อมือนาฬิกา นี่การหั่นแตงกวาเราจะเห็นว่าเขาจะหั่นเป็นท่อนๆใช่ไหม เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะหั่นแตงกวายาวแค่ไหน เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะหั่นแตงกวายาวแค่ไหน เราจะวัดจาก แผ่นสาหร่ายของเรา สาหร่ายทำซูชิ แผ่นเท่ากันทั่วโลก สาหร่ายมันจะมีลายนะ มันจะมีลายเห็นไหม เห็นไหม มันจะมีลาย ลายทางเนี้ย เราพับครึ่ง ห้ามห้ามพับขวางลายอย่างนี้นะ พับให้เนี่ยให้ลายมันอยู่แนวนี้แล้วก็พับครึ่ง เราก็จะรู้ การหั่นแตงกวาก็คือหั่นให้มัน ยาวเท่าครึ่งหนึ่งของ เอ้ยไม่ใช่ ยาวเท่ากับครึ่งหนึ่งของสลายที่เราพับเนี่ย เดี๋ยวอันนี้มันเสียตัดออกหน่อย คนไม่รู้วางทาบอย่างนี้นะ ก็หั่น ไม่ต้องเป๊ะมาก เพราะว่ายังไงแตงกวาเราเวลาวางมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว แต่เวลา ตอนเราไปทำงานใช่ไหมเราไม่มีเวลาเขาไม่ให้มานั่งวัดอย่างนี้หรอก เราจะใช้มือทาบ สมมติเราอยากรู้ว่าครึ่งนี้เท่าไหร่เราใช้มือใช้มือเราทาบ เวลาทำงานในร้านอาหารนะ ใช้มือเราทาบอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็เหลืออีกนี่ประมาณสองนิ้วมือเรา เพราะฉะนั้นเวลาเราหั่นแตงเราก็จะเอามือทาบอย่างนี้ แล้วก็กะเอาเนี่ยสองนิ้วมือหั่น แล้วก็วางมีดชุบ การหั่นการหั่นแตงกวานะคะ จะจะต้องมีดจะต้องคม ถ้าเป็นมีดญี่ปุ่นได้ยิ่งดี ถ้าเป็นมีดธรรมดาทั่วไปก็รับให้มันคมๆ เพราะเพราะถ้ามีดไม่คมอ่ะเดี๋ยวมีดจะบาดมือ บางร้าน ร้านอาหารญี่ปุ่นบางร้านก็ใช้เปลือก บางร้านก็ไม่ใช้แล้วแต่ อืม จับ อืม ถ้าถนัดมือขวาจับมีดมือขวา ใช้มือซ้ายจับแตงกวาแล้วก็วางมีดลงนอนนอนลงไป ใช้นิ้วนี้ช่วยประคองมีด ไม่ให้มีดเข้ามือแล้วก็ กดมีดลงไป กดมีดลงไปในแตงกวาให้มันเท่ากันอย่างนี้ แล้วก็เอียงมีด ก็ค่อยๆหมุน ใช้มือนี้ดัน ค่อยๆดันแตงกวา มีดจะอยู่เหมือนมีดจะอยู่เฉยๆอะ แล้วก็ใช้มือเนี่ยช่วยช่วยช่วยดันอะ แรกๆจะทำยากมากนะ ไม่ใช่ทำง่ายๆนะ ค่อยๆหัด ค่อยๆทำ เชฟที่เขาทำถนัดถนัดแล้วเขาจะขยับมีดขึ้นลงขึ้นลง แต่เรายังไม่เก่งเราก็ขยับมีดอย่างนี้ เขาเรียกอะไรอะ หักข้อมืออย่างเงี้ยเงี้ย ใช้มือเนี้ย ใช้นิ้วเนี้ยช่วยประคอง ไม่ต้องบางมาก ไม่ต้องหนามาก หัดทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เก่ง ถ้าใครอยากได้งานร้านอาหารญี่ปุ่นนะ หัดทำเนี่ย หัดทำแตงกวาอย่างเดียวเนี่ย ไปสมัครงานได้เลย เขาจะให้ทำให้ดู การทำงานเมืองนอกนะ เขาจะ เขาจะไม่ถามหรอก เรียนจบอะไรมา วุฒิการศึกษาอะไร เราจะไปสมัครทำงานใช่ไหม เป็นเชฟ เขาก็จะให้ทำให้ดู อ่า หั่นแตงกวาให้ดูหน่อย ทำอะไรเป็นบ้าง แล้วก็บอก หั่นแตงกวาเป็น เขาก็หั่นให้ดู หั่นแตงกวาเป็น เขาก็รับแล้ว ร้านอาหารญี่ปุ่น ทำไมถึงอยากให้ไปสมัครงานร้านอาหารญี่ปุ่น เพราะว่า เคยไปสมัครงานร้านไทย เอา เอาประสบการณ์เราเลยนะ สมมติค่าแรงชั่วโมงละเจ็ดปอนด์ใช่ไหม เราทำงานสิบชั่วโมงเราต้องได้ค่าแรงเจ็ดสิบใช่ไหม แต่ร้านไทยเขาจะบอกเลย ยิ่งเรามาจากเมืองไทยใหม่ๆนะ ไปสมัครงานร้านอาหารไทยเขาบอกเลย พี่ได้ พี่ให้ได้วันละห้าสิบปอนด์นะ เราก็คำนวณละห้าสิบปอนด์ ห้าสิบปอนด์คูณห้าสิบ คูณห้าสิบบาท ปอนด์หนึ่งได้ห้าสิบบาทใช่ไหมเมื่อก่อน ห้ายี่ห้า โอ้โห ได้วันละสองพันห้า โอเค ทำ ทำเลย ที่จริงแล้วอะ เราอะมีความสามารถมากกว่านั้น เราไม่ควรจะโดนกดราคา หัดทำเนี่ย ใครอยู่ว่างๆ หัดทำ ซื้อแตงมาหัดทำ ทำให้ลูกให้หลานกินก็ได้ ใครไม่อยาก ใครไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใครไม่ได้อยากคิดจะไปหางานทำก็เอาไว้ทำกินก็ได้ หรือว่าใครอยากเปิดร้านอาหารญี่ปุ่น ค่อยๆหมุนไปเรื่อยๆ อันนี้เราก็เอาไปกินได้ สาหร่ายติด มันจะออกมาเป็นอย่างนี้ ขาดไม่เป็นไรนะขาดยังไงเราก็ต้องเอามาซ้อนกันหั่นอยู่แล้ว เวลาร้านเขาทำใช่ไหมเขาจะมาซ้อนกันหนาๆสูงๆเลยแล้วก็หั่นชุบๆๆๆเชฟใหญ่ทำ เดี๋ยวนี้หั่นให้ดู ไม่ อ๋อลืมบอก เขียงนะต้องเอาผ้ารองนะ ผ้าหรือว่าทิชชู่เออเขาเรียกอะไรกระดาษที่ใช้ในครัวจุ่มน้ำให้หมาดๆแล้วก็วางแล้วก็เอาเขียงวาง เขียงจะได้ไม่ลื่นเดี๋ยวมีดบาดมือ ขออนุญาตเอียงเขียงก่อน มุมมุม ไม่ถนัด ซ้อนกันหนาๆ เชฟก็จะเอามือทำอย่างนี้ใช่ไหม ดูในทีวีไหมที่ไม่ให้ไม่ให้มีดบาดมือจะซ่อนซ่อนเล็บไว้อย่างนี้แล้วก็หั่น มีดเราไม่คมไม่มีหินรับมีดหินรับมีดอยู่ที่ทำงาน แต่เราไม่ถนัดทำเหมือนเชฟผู้ชายเรา ถนัดอย่างนี้แล้วก็ทำอย่างนี้ หั่นเล็กๆไม่ต้อง ไม่ต้องบางมากแล้วก็ไม่ต้องหนามาก มันดูเหมือนมันดูเหมือนจะต้องเก่งต้องเร็วไม่ต้องเป็นต้องเก่งเหมือนในวิดีโอที่เขาทำเก่งเร็วนะเพราะว่าร้านอาหารญี่ปุ่นวันหนึ่งอะ ยิ่งเมืองนอกนะวันหนึ่งหั่นแตงถึงสามลูกหรือเปล่าไม่รู้ใช้แตงกวาถึงสามลูกไม่รู้ เนี่ยแค่เนี้ยเราก็ได้ เราก็ได้งานร้านอาหารญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ตบๆมันเข้ามาให้เท่ากันแล้วก็เวลาใส่กล่อง หากล่องที่มัน ใส่ได้พอดี จะได้หยิบง่ายๆ เรียบร้อย วันนี้เจ็บมือหน่อยนะ หนามตำมือยังไม่หายดีแผลหายแล้วแต่ว่าเหมือนข้างในมันยัง เรียกอะไรอะนิ้วกลางยังงอไม่ได้เลยอะ เรียบร้อยแตงกวาไว้ใส่ซูชิ